รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการเปิดเลนส์ส่องโลก Go Farther Get More ก้าวไกลกว่าเพื่อภูมิปัญญาของชาวไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมเนติภูมินวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้ครับเมื่อครั้งที่แล้วผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้พาทุกท่านไปรับชมพลังแห่งเสียงดนตรีในหลากหลายประเทศที่เชื่อมมิตรภาพของผู้คนต่างชาติต่างเผ่าพันธุ์ให้มารู้จักและเรียนรู้ซึ่งกันและกันและสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ยังมีเรื่องราวดีๆจากเสียงเพลงอันไพเราะและความสวยงามของวัฒนธรรมประเพณีประจำชาติทางแถบภูมิภาคเอเชียใต้ที่สร้างความสุขส่งผ่านออกมาทางรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาแต่เรื่องราวดีๆจะมาจากประเทศไหนบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับดนตรีทางแถบเอเชียใต้ที่ในอดีตเคยถูกรวมเรียกว่าดินแดนชมพูทวีปนับตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลนั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากครับกินพื้นที่มิเพียงแค่ประเทศอินเดียเท่านั้นเพราะยังหมายรวมถึงปากีสถานบังคลาเทศเนปาลศรีลังกาภูฏานและบางส่วนของอัฟกานิสถานเชกเช่นในปัจจุบันอีกด้วยครับ นั่นจึงทำให้กลุ่มประเทศเหล่านี้มีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันโดยเฉพาะวัฒนธรรมทางดนตรีที่ล้วนมีต้นกำเนิดมาจากการบูชาบวงสรวงเทพเจ้าซึ่งทั้งเสียงของผู้ขับร้องและเสียงบรรเลงของเครื่องดนตรีจะผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัวเสมือนเสียงที่ดังมาจากสวงสวรรค์เลยก็ว่าได้ครับ หนึ่งในเทศกาลที่มีชื่อเสียงของชาวฮินดูในประเทศอินเดียก็คือเทศกาลแห่งสีสันหรือเทศกาลโฮลี่นั่นเองครับ เทศกาลนี้จะจัดเป็นประจำทุกปี ปีละ 2 วัน ในช่วงของเดือนมีนาคม คำว่าโฮลี่หมายถึงการสิ้นสุดของปีเก่า ถือเป็นการสิ้นสุดฤดูหนาว และเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิ โดยจะมีการเฉลิมฉลองกันด้วยการนำฝุ่นผงสีที่ทำมาจากพืชสมุนไพรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีคราม สีเขียวมาโปรยใส่กัน เสมือนเป็นธรรมชาติบำบัด เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เพราะเมื่ออากาศเริ่มเปลี่ยนจากหนาวมาเป็นร้อน ร่างกายของคนเราอาจจะปรับตัวไม่ทัน และจะไม่สบายเป็นหวัดกันได้นะครับ เทศกาลโฮลี่มักจัดในประเทศอินเดียและเนปาลเป็นหลักครับ แต่ก็ยังมีการเฉลิมฉลองโดยชาวฮินดูกลุ่มน้อยในบังคลาเทศและปากีสถานอีกด้วย นอกจากนั้นประเทศที่มีผู้คนเชื้อสายอินเดียพลัดถิ่นที่นับถือศาสนาฮินดูเกือบจะทั่วโลกก็ยังมีการจัดงานเช่นกันครับ ซึ่งนั่นก็หมายรวมถึงประเทศไทยของเราด้วย และทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกก็ได้เข้าร่วมเทศกาลนี้ณสมาคมฮินดูสมาร์ทหรือวัดเทพมนเทียนใจกลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานครอีกด้วยครับ ชาวอินเดียส่วนใหญ่เมื่อถึงเทศกาลโฮลี่ก็จะกลับบ้านไปหาครอบครัว มอบของขวัญให้กันและกัน อันแสดงถึงความรักความสามัคคีแห่งสถาบันครอบครัวอย่างเหนียวแน่นของคนอินเดียได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยจะอาศัยเทศกาลโฮลี่เป็นห้วงเวลาแห่งการแสดงออกครับ ท่านผู้ชมครับ การเฉลิมฉลองต้อนรับสิ่งดีๆในวันปีใหม่ของชาวฮินดูนั้นก็จะคล้ายกับทุกศาสนาครับ คือมีการพบปะและทำบุญร่วมกันในตอนเช้า ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าพิธีกรรมของชาวฮินดูก็จะมีดนตรีเป็นส่วนประกอบ เพราะวัฒนธรรมฮินดูจะเชื่อว่าดนตรีนั้นถูกสร้างขึ้นโดยพระพรหม ส่วนนาฏศิลป์นั้นถูกสร้างขึ้นโดยพระอิศวร และพระภรตะฤาษีจะเป็นผู้จดจำท่ารำเป็นพื้นฐานไว้ แล้วใช้สั่งสอนให้มนุษย์นำไปฝึกหัดแล้วนำไปแสดงครับ และเท่าที่พวกเราสังเกตจากสีหน้าท่าทางของบรรดาผู้เข้าร่วมงานในวันนั้น เราก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าดนตรีนี้สามารถรวมจิตรวมใจและสร้างความสามัคคีร่วมกันได้เป็นอย่างดี จนอาจกล่าวได้ว่าเป็นเทศกาลแห่งมิตรภาพก็ว่าได้ครับ
रन्ध्रान् वेणोरधरसुधया पूरयन्। देवमात्मबुद्धिः।
हरि बोलो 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 हरि बोलो। श्री बांके बिहारी लाल की जय, कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
ท่านผู้ชมครับ ในช่วงเย็นวันแรกของเทศกาลโฮลี่จะมีการจัดซุ้มกองไฟเพื่อทำพิธีบูชา พร้อมกับร่ายรำไปกับบทเพลงรอบกองไฟ ตามความเชื่อที่ว่า พระวิษณุหนึ่งในตรีมูรติ เอาชนะนางมารโฮลิกะ ซึ่งเป็นน้องสาวของฮิรัญยกสิปุ ที่ดูหมิ่นผู้ที่นับถือพระองค์ทำให้นางมารถูกไฟแผดเผาจนมอดไหม้ ดังนั้นจึงมีการก่อกองไฟเพื่อชำระล้างสิ่งไม่ดีไปจากจิตใจ และถือว่าเป็นการเผาสิ่งชั่วและวิญญาณร้ายต่างๆ ให้ออกไปอีกด้วยครับ